คลังเล็งแจกหลังละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกับผมบารมีคนจนคนดีครับกับรายการบารมีข่าวบัตรคนจนข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็รวบรวมสิทธิประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านครับและก็ข่าวเกี่ยวกับทางรัฐบาลเขาด้วยนะครับผม คลังครับเล็งแจกเงินเกษตรกรครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยไม่ต้องมีการลงทะเบียนล่าสุดเลยนะครับท่านอุตตมะสาวนายนซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดเผยถึงมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรจากโควิดว่า ในวันที่สิบนี้จะมีการหารือกับผู้บริหารธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธนาคารธกส เพื่อหาข้อสรุปมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบโดยเร็วที่สุด ซึ่งจากการหารือเบื้องต้น ก็ยังมีรายละเอียดที่จะต้องกลับไปพิจารณายังไม่ได้มีการได้ข้อสรุป ก็ทางด้านคุณอภิรมย์สุขประเสริฐซึ่งเป็นผู้จัดการธนาคารธกส ดังที่ท่านได้เห็นในภาพนะครับก็ได้มีการกล่าวมาว่าการหารือในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเนื่องจากว่าต้องไปทำรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นที่สำคัญสามเรื่องนั่นก็คือ หนึ่ง จะให้ความช่วยเหลือเป็นครัวเรือนและก็จะให้จำนวนกี่ครัวเรือน สอง ให้เงินช่วยเหลือครัวเรือนจำนวน วงเงินเนี่ยเป็นเท่าใดต่อครัวเรือน สาม วิธีการจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายกี่ครั้งหรือว่าจ่ายครั้งเดียวโดยจะต้องคำนึงถึงเงินงบประมาณจากพระราชกำหนดในการกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทด้วย ให้อยู่ในส่วนของวงเงินในการช่วยเหลือเยียวยา หกแสนล้านบาท ที่สามารถจะดูแลทางด้านสาธารณสุขอาชีพอิสระและก็เกษตรกร คุณอภิรมย์ก็ยังได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่ายังมีรายละเอียดที่จะต้องไปดูเพิ่มเติม กล่าวว่ากลุ่มเกษตรกรที่จะต้องได้รับนี้เนี่ยจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับทางกลุ่มอาชีพอิสระที่เขาได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทที่ผ่านการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นี้ไปแล้วนั้น เพราะว่าในหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังไม่ต้องการให้มาตรการในการช่วยเหลือ ได้ซ้ำซ้อนกัน เพราะว่าต้องการการกระจายการช่วยเหลือไปให้ถึงคนที่เป็นจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับการช่วยเหลือจะครอบคลุมทั้งหมดทั้งชาวนาเอ่ย ชาวไร่เอ่ย ชาวสวน ชาวประมง และก็ปศุสัตว์ ที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้กับกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ประมาณ เก้า ล้านครัวเรือน โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะว่ากระทรวงเกษตรได้มีการขึ้นทะเบียนเอาไว้ทั้งหมดแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีส่วนที่เก็บตกบ้างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ล่าสุดวันนี้นะครับก็จะมีการสรุปมาตรการว่าได้แน่นอนหากมีการจ่ายครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนอาชีพอิสระ เก้า ล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับก็จะใช้เงินไม่เกิน หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้เงินจากพระราชกำหนดกู้เงินไม่ได้ใช้เงินของทางธนาคารธกส โดยการจ่ายเงินเนี่ยจะจ่ายผ่านบัญชีธนาคารธกส ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ค้า มีบัญชีธนาคารทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเหลืออีกแค่ สี่แสน ครัวเรือนเท่านั้นที่ไม่มีบัญชีนั่นเองครับ ตรงนี้ครับทางด้านผู้อำนวยการธนาคารธกส เขาก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าในหลักการการช่วยเหลือ คงไม่น่าได้เงินเกินมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นมาตรการในการช่วยบรรเทาผลกระทบและก็เกษตรกรที่เขาเหล่านั้นน่ะในแต่ละผลการผลิตนั้นน่ะเช่นข้าวเอ่ยมันสำปะหลังเอ่ยข้าวโพดเอ่ยก็มีมาตรการในการช่วยเหลือโดยเฉพาะอยู่แล้วเช่นมาตรการการประกันรายได้ซึ่งเงินช่วยเหลือทั้งหมดจะอยู่ในวงเงิน หกแสนล้านบาทตามกรอบพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทแน่นอนครับ ก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านบารมีก็ได้มีการดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพูดนะครับผมของท่านที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับพี่น้องบารมีครับ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่บารมีคนจนนะครับดูคลิปไปแล้ว ก็บารมีรู้สึกว่าย้ำชัดเลยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรถึงยังไงเนี่ยก็มีการช่วยเหลือในมาตรการนี้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยน่าจะรู้ข่าวแน่นอนนะครับก็ถ้าหากว่าบารมีทราบข่าวอย่างไรก็จะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้นะถ้าหากว่าบารมีขาดตกบกพร่องสิ่งไหนประการใดขอกราบประทานอภัยกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบารมีคนจนเอาไว้ด้วยนะเพื่อที่ว่าจะได้รับทราบคลิปวิดีโอข่าวสารใหม่ๆและเรื่องราวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อนและขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องบารมีคนจนทุกท่านถ้าหากว่าตอนนี้ท่านเป็นเกษตรกรอยู่ตอนนี้นะครับทางรัฐบาลเขาก็กำลังช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่เขาไม่ได้ทอดทิ้งท่านนะครับก็คือเมื่อวานเนี่ยบารมีคนจนได้มีการทำคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องบารมีก็เป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับคนงานก่อสร้างที่เขาเนี่ยได้โอดโอยบอกว่าทางภาครัฐเนี่ยทิ้งเขาแล้วหรือไม่ทิ้งคนงานก่อสร้างแล้วหรือไม่นะครับก็บารมีอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้ทิ้งนะก็นี่ไงลองดูอย่างเกษตรกรเนี่ยเห็นไหมตอนแรกเขาก็บอกว่าสมัครไม่ได้แต่ไปไปมาๆเนี่ยเห็นไหมเขาก็มีมาตรการอะไรมาช่วยเหลือเร่งมือช่วยเหลืออะไรกันแบบนี้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพี่น้องท่านไหนไม่ว่าจะเป็นคนงานก่อสร้างหรือว่าเกษตรกรก็แล้วแต่รอก่อนนะครับทางรัฐบาลเขากำลังเร่งมือในการช่วยเหลือเต็มที่ทั้งยังไงก็เห็นใจทางรัฐบาลเขาด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเอาถามกันงี้ถามกันตรงๆดีกว่ามีพี่น้องท่านไหนไหมที่ตอนเนี้ยยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทตรงนี้กรุณาช่วยพิมพ์มาบอกบารมีคนจนหน่อยนะครับในด้านล่างคลิปวิดีโอนี้หรือไม่อย่างนั้นนะครับถ้าหากว่ามีพี่น้องท่านไหนที่ได้รับแล้วกรุณาก็พิมพ์บอกด้วยนะเพราะว่าคอมเมนต์ของท่านที่บอกว่าได้รับแล้วเนี่ยมันจะเป็นคอมเมนต์ที่ทำให้พี่น้องท่านอื่นๆเนี่ยชื่นใจดีใจนะครับที่ได้รับฟังแล้วก็ได้รับรู้ข่าวสารนี้ก็ถ้ายังไงเนี่ยมาบอกพี่น้องบารมีท่านอื่นๆด้วยนะครับพี่น้องคนจนทุกท่านครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีก็แล้วแต่เนี่ยแต่ขอให้เราเนี่ยร่ำรวยน้ำใจนะครับพี่น้องยังไงก็ช่วยมีข่าวมีอะไรก็บอกกันด้วยพวกเราเนี่ยนะจะบอกให้นะเป็นเหมือนครอบครัวกลมเกลียวกันเป็นอะไรก็ช่วยเหลือกันมีงานวัดงานอะไรเราก็ไปช่วยกันลองคิดดูนะมีอะไรมีงานอะไรเราก็ไปกินกันชมกันแบบเออเหมือนเป็นครอบครัวกันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบารมีเลยตั้งช่องนี้ขึ้นมานะชื่อช่องว่าบารมีคนจนไงครับบารมีเนี่ยอยากอยู่กับพี่น้องแบบเป็นครอบครัวนะครับพูดจริงๆเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าบารมีเนี่ยก็เป็นคนจนเหมือนกันนะบารมีก็ไม่ได้ใช่คนร่ำรวยอะไรอ่ะโอเคนะครับพี่น้องบารมีคนจนทุกท่านครับก็ถ้าหากว่ามีอะไรให้บารมีคนจนช่วยเหลือมีอะไรให้บารมีคนจนรับใช้ทักมากันได้ในเพจ Facebook บารมีคนจนได้เลยนะครับท่านเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าบารมีอาจจะช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่หรือว่าได้ไม่มากเท่าไหร่แต่บารมีคนจนยินดีที่จะทำเต็มที่เพื่อให้ท่านนั้นได้มีแรงได้มีทางออกได้มีกำลังใจนะครับอ่ะโอเคนะพี่น้องนะอย่างน้อยเนี่ยบารมีคนจนเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอข่าวสารดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบข่าวสารแบบนี้กันทุกๆวันครับพี่น้องจะได้รับทราบสิทธิประโยชน์ด้วยนะถ้ายังไงเนี่ยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้รับทราบสิทธิประโยชน์ทุกๆท่านนะ อ่ะใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับบารมีคนจนขออวยพรให้เลยและกันสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้เท่านั้นนะขอให้ท่านนั้นเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงเจริญทั้งเงินเจริญทั้งทองมีความสุขกันทั่วหน้าเงินทองไหลมาเงินทองหลั่งมาขอให้ท่านนั้นสุขสมหวังนะครับบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่วันนี้จากลากันไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ